นี่นะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น travel adapter นะคะ แล้วก็นี่เป็นปลั๊กนะคะ ปลั๊กตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 250 โวลต์นะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้ก็อยู่ที่ 250 โวลต์เหมือนกัน 10A นะคะ 250 โวลต์ เห็นไหมคะ ลักษณะเขาก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ 1 2 3 และ 4 นะคะ ซึ่งเหมือนกันเลย ซึ่งแบบนี้เลย 1 1 2 3 4 นะคะ ก็คือเสียบไปอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะลงล็อกของเขาเลยนะคะ เป็นล็อกของเขาเลยนะคะ ถ้าสังเกตดูเห็นไหม เป็นล็อกที่สามารถที่จะเข้ากันได้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ แบตเตอรี่ก็ใช้ได้ชาร์จเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะของไฟที่นี่นะคะเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะคะ เวลาไปไหนท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ ต้องศึกษาเรื่องปลั๊กไฟของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปนี้ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีนะคะ เป็นลักษณะปลั๊กไฟในการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือมีทุกรูปแบบทั้งยุโรป ไทยแลนด์ แล้วก็ที่อเมริกานะคะ แล้วก็ที่ประเทศต่างๆ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ หาซื้อได้นะคะ ตามสนามบินหรือว่าตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะคะ แต่ว่าต้องศึกษาของเขาก่อนนะคะ ว่าเขาใช้ระบบปลั๊กไฟแบบไหนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาเสนอแล้วก็บอกรายละเอียดแค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ